Arthur Family
สุสานหอยแหลมโพธิ์ สุสานหอย 75 ล้านปี วิวสวยมากเลยนะครับ ลูก นี่สุสานหอย 75 ล้านปีกระบี่ เราเห็นทะเลเกาะต่างๆ สุดลูกหูลูกตาเลยเธอดูดิ สุสานหอยอยู่ตรงไหน เธอ เราต้องไปหาสุสานหอยกันดีกว่า ไปตามแม่ไป บรรยากาศดีมากเลย ลมพัดเย็นๆ สบายสบายมีค่าเข้าด้วย เพราะว่าอุทยานแห่งชาตินี้จะมีค่าเข้านะครับ นี่ ผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 บาท
ไม่กลัว
ตัวเล็กเนี่ยมันไปไหนล่ะ นู่นไงนู่นไง
ไหน
นู่นไงตัวเล็ก
เจ้าตัวเงินตัวทอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันวิ่งเอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งหนีไปแล้ว มันกลัวคนกลัวคนก็กลัวมันต่างคนต่างกลัว ไม่รอกันเลย นี่ก็เป็นทางลงไปที่สุสานหอยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะ ที่เรามาก็คนจะไม่เยอะ
เงียบมาก
ไม่มีเลย <laughs> ก็ดีแล้วนะ
เราเคยมาหลายปีก่อนตอน โอ้ใช่ทางนู้นไงเมื่อก่อนพ่อที่เราลงไป
เกือบ 10 ปีที่แล้วที่เราเคยมา
ใช่
เขากั้นไว้
อ่ะเธอเห็นแผ่นนั้นไหม นั่นแหละคือหอยอ่ะ มันสะสมสะสมมา75 ล้านปีแล้วช้าๆลูกไม่ต้องรีบ
ระวังสะดุดล้มกลิ้งลงไปนะ
นี่ไงเธอเห็นไหม มันมีหอยอ่ะที่สะสมสะสมสะสม แล้วก็ก่อตัวกันเป็นแผ่นหินขึ้นมา มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
นี่ถ้าเราดูไกลๆมันเหมือนก้อนหินใช่ไหม แต่เราซูมล่งไปดูใกล้ๆเนี่ยมันจะคือหอยเล็กๆที่มันเกาะเข้าไปจนเป็นหินเลย
ใช ไหนเนาะเธอ
นี่ด้วย นี่เห็นไหม นี่คือหอยทั้งนั้นเลยนะ ดูสิตั้งแต่เราเหยียบมันเนี่ยคือหอยทั้งนั้นเลย
เราลงได้ใช่ไหมอ่ะ
ลงได้
แต่ว่าเราอย่าเลยเชือกนั้นไปนะลูกนะ
ใช่ เขากั้นเชือกไว้แล้ว
แม่จะถ่ายให้เธอรู้ว่า
นี่ไง อ่ะเธอดูสิ เนี่ยเราดูเผินๆเนี่ยมันคล้ายๆก้อนหินนะ แต่จริงๆมันคือเปลือกหอยที่มันเกาะตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้เลย มันก่อจนเป็นแผ่นเลย เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูใต้เนี้ยเราจะดู
ที่เห็นอยู่อ่ะ
ออกว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหอย แต่ข้างบนมันเรียบไง แต่ข้างใต้นี่ก็เป็นหอย นั่นเปลือกหอยหมดเลย มีขายของที่ระลึกด้วยนะ น่าจะเป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับหอยอะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู
หอยหอย หอยเล็กๆแต่
หอยจิ๋ว นี่เธอนั่งอยู่บนหอยทั้งนั้นเลยดูสิ นี่เห็นไหม เฮ้ยมีหอยแบบจิ๋วๆด้วยนะ นี่ไง
ใช่
นี่
นี่เยอะมาก
แต่หอยจิ๋วเนี่ยเป็นหอยใหม่ ยังมีชีวิตอยู่ นะ มันก็เข้ามาเกาะ โอ้นี่ไง นี่ไงยังมีชีวิต
นี่ยังคลานอยู่เลยเนี่ย
ยังคลานอยู่เลย
นี่ตัวนี้ยังคลานอยู่เลย
ดูดิ ยังคลานอยู่ได้เลย นี่เห็นไหมเคลื่อนไหวได้เนี่ย
มันหอยอะไรไม่รู้
มาลูก
อาจจะเก็บหอยมาตัวหนึ่ง
เขาไม่ให้เอานะของที่เป็นของธรรมชาติเนี่ยเขาห้ามเอากลับบ้านนะ
โอ้ยไม่เอาปล่อยมันไป
เดี๋ยว เจ้าของที่เนี่ยเขาจะไปตามกลับมาในฝันเลยนะ น่ากลัวนะ กลัวไหมล่ะ
กลัว
ห้ามหยิบอะไรกลับบ้านเลยนะ เวลามาที่ที่เป็นที่ที่เป็นธรรมชาติอ่ะ
อาจจะเอามาปล่อยตรงนั้น
เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดู
โอเคแล้วนะมันได้มาเห็นแล้วนะครับ
เห็นเขามี แบบโมบายหอยอะไรด้วย
นะซากหอยนะ ได้มาเห็นซากหอยแล้วนะโอเคแล้วนะ
หอยที่ตายแล้วเหรอ
หอยที่ตายมาเป็น 75 ล้านปีแล้ว
อุ้ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ใช่หมดเลยแต่
ใช่
อยากลงไปดู
เขาไม่ให้เดินตรงนี้
อืม
เดินไปไม่ได้ลูกมันจะหักแล้วเพราะว่ามีคนไปทำลายมัน
ลื่นด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่ มันเป็นหอยอะ นี่ทำจากเปลือกหอยทั้งนั้นเลย สินค้า
หอยอะไรเนี่ยหอย
หอยอะไรนะคะ
ขอเบี้ยแก้ครับ
หอยยักษ์ก็มี
หอยเบี้ยแก้
เวลาธุรกิจส่วนตัวคล่องตัวลูกเวลาขายของขายของดีนะแบบนี้ ครับ3 ตัว 50 บาทเองลองดูสิ ครับ
แม่ซื้ออะไร
หอยเบี้ยแก้
หอยเบี้ยแก้เขาบอกว่าใครที่ค้าขาย
แก้ได้หลายอย่าง
จะทำให้ ขายของดีใช่ไหม ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของขายที่เป็นเครื่องประดับจากหอยทั้งนั้นเลยนะครับ
ร้อน
ดูวิวตรงนี้สวยมากเลยเรือก็กำลังวิ่งกันอยู่นะไกลๆนู่นมีเรือใบด้วย มีเรือใบด้วยไอ้เธอเห็นเรือใบไหมเรือมีทั้งหมด 4 ลำแล้วก็จะมีเรือใบอยู่ลำหนึ่ง
เรือไหมที่มันเป็นเรือใบสามเหลี่ยมอ่ะ
อยู่ตรงกลางเลย
เขาเรียกเรือใบ
ใช่
รู้ไหมเรือใบนั้นอ่ะ
ลมเย็นบรรยากาศดีมากเลยที่ข้างบนตรงเนี้ย
ที่นั่งไปอ่ะ
สุสานหอย 75 ล้านปีกระบี่อาเธอร์มาแล้วนะครับฝากกดติดตามให้กับช่อง
Arthur Family ด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคนครับ